ทุกท่านครับใครที่มางานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากได้เห็นต้นเทียนยิ่งใหญ่อลังการแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของ ชาวอุบลดั้งเดิมสมัยก่อนนะครับ ครับทุกท่านครับ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไป ที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พอเข้ามาทุ่งศรีเมืองก็ แน่นอนครับมีสัญลักษณ์ต้นเทียน
ที่อุบลราชธานีอันถึงเป็นอันว่า
ครับที่มองเห็นด้านหลังไกลๆนู้นนะครับ ก็จะเป็นที่ เตรียมจัดงานนะครับผม
เป็นการ เอาสวยๆนะ ในวันนี้นะครับทางโน้นนะครับผมก็จะเป็นลาน
ครับบริเวณนี้ก็เป็นเวทีกลางนะครับสำหรับการจัดงาน
นะครับลานสวน สวนหินอุบลก็จะมีความสำคัญและก็ความสวยงามทางด้านของผาแต้ม
ในบริเวณทุ่งศรีเมืองแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูบรรยากาศทั่วไปของงานนะครับ
เสาคดียัง ถ่ายเลยครับผมยินดีครับ
ครับก็อุดมสมบูรณ์นะครับของภาคอีสานเฮา กับเป็นภาคอยู่ เพื่อเพื่อแผ่
ตรงนี้ก็เป็น
แต่ต้องเป็น
ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานนะครับ แล้วก็เทียนพรรษาพระราชทานนะครับ
ไม่ แล้วก็อยู่ในคันลองของธรรมอย่างดีนะครับจะได้พบกับต้นกระขอนแก่น ที่มีราคาขอนแก่น
ถ่ายรูปนะคะ
ดูว่าอีกแล้ว ยินดีต้อนรับนะครับเชิญท่านผู้มีเกียรติและก็นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับผมเข้ามา ที่ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งทำให้เราต้องระมัดระวังมาตรการใดที่รัฐบาลประกาศ แม่ผมถ่ายรูปได้ ไม่จำเป็นต้องถ่ายพิธีกรคนเดียวนะครับถูกตั้งเลยเนี่ย พิธีกรเอ๊ะแต่นี่เรื่อง อีกสักครู่นะครับผมก็จะได้เข้าสู่ภาพของความบันเทิงนะครับในกิจกรรมเปิดโอกาสเป็นเวทีคนเก่งก็ว่าได้ครับเวทีคนเก่งเวทีเยาวชนอุบลราชธานี ที่อยากแสดงออกความสามารถนี้ปีนี้สืบสานยนต์ศิลป์121 ปีเป็นปีพิเศษนะครับให้ลูกหลานเราได้แสดงออก
ครับก็ ให้ชมบรรยากาศงานเทียนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้ ต้นเทียนยังไม่ถูกนำเข้ามานะครับคาดว่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ยังเพิ่งจะเที่ยงวันนะครับ
อาจอัตถารัตนสิทธิบาชัยยาลาคุณบา เคยได้เห็นได้พอตั้งแต่พออยู่กาสอนจังบุญก่อนได้ อีสัวมาทันเหตุกันบ่เป็นตาเอาผู้ไทยกะบมา
ครับผม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เรียกว่าอุบลราชธานีศรีวนาลัยนะครับ
พอกาแล้วเดินก่อนสนต่อตาบานออยู่สาว นี่คอยไปแล้วจังได้
ตรงนี้ก็ถูกจัดขึ้นให้เห็นวิถี
คอยแล้วมาใจคน สลับสายทุกวันยา
ชีวิตความเป็นอยู่ของ
สลอกไปหามาสลองสัก
ชาวอีสานจังหวัดอุบลราชธานีสมัยก่อนนะครับ
คนบ่มี ที่ก่อนหน้าที่เจ้าผู้เบา ขออนุญาตหลับนิดหนึ่งนะครับผม นางกาย ก็เตยเลยดวงนางขันเก่าผู้เก่าผู้เตยเลยดวงออกกินดวงดอกไม้ผู้มาในต้องตีกันกาบุษบาบังใบ บังใบก็บางเลยจมไปก็ทั้งมาเตียวดอกใจละบุษบาบังใบในไฟกวงละมีดวงดอกมีใน
ต่อไปเป็นการละเล่นครับ การละเล่นเป่าแค้นครับ
ไฟกวงละมีดวงดอกมีดอกจำปีดอกสอดสอดบุญดอกดวงดวงดอกไม้อยู่ในป่ามะนาวก็จังว่าจอมแพงนางสีดางเดินเพื่อยา
มีการสนุกมวลซืนให้เศร้า
ครับตรงนี้ก็ถูกจัดให้มองเห็นถึง
เหมือนบ่
ภาพบ้านเมืองใน
เสียงพินแค่ดังบอกพี่น้องเสียง
สมัยก่อนของทางภาคอีสานนะครับ
ตกมาสู่อีสา
วัฒนธรรม
น
อีสานเข้าสิไลทิพย์ได้จังได มาเด้อมาซอยกันรักษาไว้ให้คือไทยคือแต่ก่อน ให้โลกมันได้ออดซ้อนให้โลกมันได้ย้อนให้โลกมันได้รับ
เป็นเครื่องมือหาปลานะครับ
สิ่งอีสานเขามีดีพี่น้อง เอาทอดน้ำกันเลยนะพี่น้องเด้อ
ครับเป็นการละเล่นของทางพื้นบ้านนะครับ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยบอกให้ลำ ทางสนามลูกยาวเจ้าทั้งลงลำลำลงลำพอเดียว ละนานา ละนา นา เด็กก็บุกที่กับไทย ระวังด้วยนะครับผม
ทุกท่านครับใครที่มางานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากได้เห็นต้นเทียนยิ่งใหญ่อลังการแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของ ชาวอุบลดั้งเดิมสมัยก่อนนะครับ ซึ่ง
มีความ
ได้จัดไว้ที่ทุ่งศรีเมืองนี้นะครับ
เจ้าเกิดมาเป็นหมอลำเจ้าเกิดมาเป็นคนเชื่อไปต้องต้องมาจำและจำเจ้าสะเทือนเที่ยวก่อนมาก่อนกลางคืนเที่ยวโลกมาก่อนกลางคืนกับเพื่อนเกิดเขาจะน้องสาวจังใจว่าก็ใจ ลาลา มาพี่มานะก็พุ่งให้น้อง หลงมือไก่ที่ตายแม่หลงมือไก่ที่ตายแม่
ครับผมตรงนี้เป็น กองอำนวยการจัดงานนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึง
เอาสุดท้ายคือรูปแบบ
โอ้สวยงามนะครับวิถี ชีวิต
ศิลปกรรมศาสตร์ขอมาดูไสยศาสตร์ ร่วมกับไสยศาสตร์ร่วมกัน ดวงดอกไม้นี่นะ ดวงดอกไม้นี่นะดวงมาน้องพี่เอ้ยยามลงท่านจงอยู่ดี
ครับเป็นการแสดง
อย่าได้มีเหตุหอนสรรพสิ่งอันใดโวยไปหายอันตรายแห่งเกียง
หมอลำพื้นบ้านนะครับ
ชื่อเสียงให้ดังกองเงินทองให้ลูกหลังเด้อพี่น้องเด้อ สุขสบายทุกท่านก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงมณฑลพิธี
สถานที่นี้ ก็จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับ
ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในงาน 121 ปีเผยราชไปธรรมงามล้ำเทียนพรรษางานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีครับประจำปีพุทธศักราช 2565 ระหว่างวันที่ 2 ชั่วโมง
ครับผมไม่ต้องไปไกลถึงผาแต้มนะครับ
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับปีนี้หลังจากที่เราห่างหายกันไป 3ปีเนาะ
จัดไว้ให้ที่ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่เอง
โดยความคิดถึงโดยความคิดฮอดนะผมกลับมาพบกันอีกครั้งปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม กลับมาด้วยความยิ่งใหญ่อลังการสืบสานโดยครอบครัวความสื่อครับพี่น้องเพิ่นบอกว่า ยังก็เฮ้ย ไผว่าเมืองอุบลแรงอย่าแก่ข้อเพิ่นไปเบิ่ง เสียงมาล่ำยังโจดจนวัฒนธรรมสืบสานยศศิลป์ยังเจินเทินสิไปแลกได้จังไหนเพิ่นว่า เพราะแม่นจูบแขนได้นะครับคุณโจ ดึงข้อเพิ่นมาเบิ่งเลยนะครับผมมาดูการสืบสานยศศิลป์
เมืองอุบลก็คือ
มาคุณพ่อลูกจะไทย
เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีนะครับ
ไปนั่งน้ำกัน อุ้ยเอาน้ำกันรถแม่ เขาภาพเรื่องหนังคุณพ่อแล้วอยากทายดิ
ในงานก็ มีขายอาหารนะครับพื้นบ้าน
เรือนไทย
งาน เป็นงานฝีมือของชาวบ้านนะครับ เสื้อผ้าทอเอง
6 นาฬิกาถึง
ครับถนนเส้นนี้ก็จะเป็นจุด
19 นาฬิกา
ที่จะแสดงเทียนนะครับ
ซึ่งหากโชคดีก็จะได้เห็นดวงดาวมากมายเต็มท้องฟ้า
ครับคาดว่าเมื่อถึงเวลาแห่ตรงนี้ก็จะคนจะแน่นไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็คนก็เริ่มทยอยมาซึ่งขบวนแห่จะมีวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้คือ วันที่ 14 กรกฎาคม 2565 นะครับ แน่นอนเลยครับก็ บรรยากาศ ก็เหมือนงานวัด ทั่วไปเลยนะครับใครที่ไม่เคยเห็นงานแบบนี้ ก็มาเที่ยวชมได้งานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คนเริ่มมาเดินเยอะมากแล้วนะครับ
ยังไงยังไงไหวไหม
ครับผมบรรยากาศก็คลึกครื้นมากเลย คนเริ่มทยอยมาในงานเยอะแล้วนะครับ
ร่วมสนุกกันได้ครับม้าหมด สนามม้าเลยปีเสียวเสียว เสียว เอาละเพิ่มเติมขึ้นมาครับ
บรรยากาศในส่วนของขายสินค้านะครับ